ตำนานที่ยังมีลมหายใจที่สุดของแก๊งรวมตัวคนสวย แก๊งนางฟ้า อยู่มาแล้วทุกยุคของวงการบันเทิง ผ่านมาแล้วทุกประเด็นร้อนและเรื่องดราม่ามากมายล่าสุดหนึ่งในสมาชิกแก๊งตัวแม่ เจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ขอตั้งโต๊ะเมาเรื่องน่ารักๆของสมาชิก เผยที่มาที่ไปจากแก๊งคุณป้าสู่แก๊งนางฟ้า ผ่านรายการโต๊ะหนูแหม่มโดยพิธีกรตัวแม่ หนูแหม่มสุริวิภา พร้อมเรื่องลับๆจากวงใน เมาส์นาทีสำคัญของชาวแก๊งในวันที่ต้องเจอกับมรสุมหนักๆของช่วงชีวิตตำนานของวงการบันเทิงไม่มีใครไม่รู้จักแก๊งนางฟ้า จริงๆแล้วแก๊งเราไม่ใช่แก๊งนางฟ้า มันคือแก๊งคุณป้า คือชื่อแก๊งนางฟ้าพวกเราไม่ได้เป็นคนตั้งชื่อนี้นะชื่อในหัวไลน์ในกลุ่มพวกเราจริงๆแล้วคือแก๊งคุณป้าน่าจะเป็นประมาณว่าพวกพี่ๆนักข่าวตั้งให้มากกว่า แก๊งเรามีนานาวุ้นเส้นเจนสุดาเจนี่พอลล่าแอนอลิชาค่ะ สมาชิกทั้งหมด6คน สนิทกันมากี่ปีแล้ว อู้หู้ต้องอย่างน้อย30กว่าปีค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยมันเริ่มจากเจนรู้จักกับพอลล่า นานารู้จักกับวุ้นเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วเราก็มาจอยกันมารวมกัน แล้วก็เป็นสปีซี่เดียวกันที่คุยกันรู้เรื่อง เหมือนคนคุยภาษาเดียวกันค่ะ ก็เลยสนิทกันเรียนรู้กัน รู้ใจกันจนสนิทกันจนถึงทุกวันนี้จนถึงทุกคนมีลูก มีครอบครัวกันหมดแล้ว เวลาคนสวยรวมตัวกันมีทะลึ่งจับก้น จกนมกันไหม ตลอดค่ะ มันคือการทักทายเราจะไม่ทักทายกันธรรมดาแบบสวัสดีค่ะ เราจะทักทายกันแบบจับแบบทัช หัวเราะ ผ่านอะไรกันมาเยอะมากเรา support กันยังไง ทุกรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจากความรู้สึกหรือว่าเรื่องอะไรทุกเรื่อง เวลาที่มีปัญหาเขาก็จะมาอยู่กับเราคอยโทรหาเราทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ โดยจะมีนานาเป็นศูนย์กลางเป็นเหมือนคุณแม่คนหนึ่งเลยอย่างทุกวันนี้ที่มีข่าวจะไม่มีใครโทรหาเจน จะโทรหาแต่นานาคนแรกและคนเดียวจนนานาต้องบอกว่าเวลาเธอมีอะไรช่วยบอกกูก่อน บอกสัก1วันหรือ2วันก่อนก็ได้ ช่วยส่งข่าวมาก่อนนิดนึงเพราะว่าฉันตั้งตัวไม่ทัน อย่างบางทีมีโทรศัพท์โทรเข้ามาเต็มเลย ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมทุกครั้งทุกคนจะเลือกถามนานาก่อนเหมือนนานาเขาเป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆ เขารู้ทุกเรื่องอะค่ะ ดูแลทุกคนที่อยู่รอบๆข้างๆเจนจะรู้ว่านานารู้ทุกเรื่องของเจนจริงๆ และรู้คนแรก เจนสามารถเอาหัวใจฝากไว้ที่เขาได้ เรารู้ว่าเพื่อนคนนี้รวมสุขอะเราร่วมสุขได้กันได้ทุกวัน แต่เมื่อไหร่ที่เจนทุกข์เจนคุยกับเขาแล้วเจนสบายใจและมีทางออกเสมอๆ ทุกครั้งที่เจนคุยกับเขา คือแค่มองตาน้ำตามันก็จะมาแล้ว คือเพื่อนหนึ่งคนร้องไห้ไม่ได้เลยที่เหลือทุกคนจะลองตาม มันเหมือนเป็นจิตวิทยาอุปทานหมู่ไปแล้วเวลาเพื่อนคนใดร้องไห้เราจะร้องไห้ตามกัน ทำไมมันถึงรักและรู้ใจกันทุกๆเรื่องพวกเราเหมือนเป็นผู้ปกครองเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ชื่นชมกันเราจะไม่ชมกันตลอดเวลากฎของแก๊งป้าป้าพวกเราคือเราต้องว่ากันเราต้องเตือนกันคือชมกันมันจะน้อยมากเพราะเราจะพูดความจริงแต่ถ้าโกรธกันมันมีแล้วแหละเพราะว่าผู้หญิงเวลาอยู่ด้วยกันเรื่องจุกจิกเรื่องงอนกันมันต้องมีการคุยกันความไม่ถูกจริตกันมันต้องมีแต่พวกเราเป็นแบบพวกแมนแมนมีอะไรก็คุยกันตรงๆเวลาทะเลาะกันหรือมีเรื่องผิดใจกันต้องเคลียร์กันนะตรงนั้นเลยเราจะไม่ทิ้งระยะไม่เว้นระยะให้มันเป็นเรื่องใหญ่เคยมีเรื่องไม่เข้าใจกันทะเลาะหนักๆบ้างไหมก็มีค่ะแต่ว่าในที่สุดก็ผ่านมันมาได้เหมือนแบบว่าเรื่องอันนี้เพื่อนคนนี้มีช่วยคุยและคนนี้ช่วยปะติดปะต่ออีกคนช่วยบอกเหตุผลเรื่องทุกเรื่องมันต้องเคลียร์ให้ได้เพราะด้วยอายุด้วยวัยแล้วเพื่อนเราเป็นเพื่อนที่มีคุณภาพจริงๆเราไม่ได้มีเพื่อนเยอะแต่มีแค่น้อยคนแต่เป็นเพื่อนที่เราฝากหัวใจเราฝากความรู้สึกไว้ได้เพื่อนๆก็ต้องมีทะเลาะบ้างเหมือนลิ้นกับฟันเนอะ ใช่ค่ะโกรธงอนกันตลอดเวลาไม่อยากเสียความดีๆไปเพราะกว่าเราจะสร้างมันขึ้นมากว่าเราจะรักกันมันมีค่าทุกวินาทีเพื่อนคือคนที่เราเอาไว้ปรึกษาเอาไว้เวลาร้องไห้แล้วกอดได้ตลอดเวลา